ดูอากานาว่าพี่น้องจำอยู่แล้วเลยเนาะ นะก็คืออัสอัลุลลอฮัลอาซีมร็อบบัลอาชินอาซีมอัยยัชฟียากาที่ว่านั่นเนาะ ดูอาบทนั้นแหละ เอาตอนที่ว่า เราเจ็บไข้ได้ป่วยนี้พี่น้อง ด้านประการที่หนึ่งเนี่ย คนทุกๆคนพวกมนุษย์เราทั้งหลายพี่น้อง นะสุนัตไอเราแต่ละคนนี่ซิกรุนเมาต์บิกอนบิฮีวาลิซานิฮิ ยุสตะฮับบุลิกุลลิอะฮัดนี่ซิกรุนเมาต์ บิกอนบิฮีวาลิซานิฮิ สุนัตให้นึกถึงความตายด้วยกับจิตใจ และด้วยกับลิ้น บางคนเพื่อนว่ามันไม่เล่งเลยถึงความตายไม่พือพี่น้องนมมาแล้วไม่เล่งกันดิแต่ใจมันนึกอยู่อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องได้ผลบุญสุนัต ทำไมที่อิสลามเรารณรงค์สุนัตพี่น้องให้นึกถึงความตายให้มากนี้ ลิอันนะฮูอัซจารูอานิลมุอซิยัตวะอัดอาอิละตออะ ไอตัวเนี้ยพี่น้องมันเป็นพลังที่จะคอยยับยั้ง ไม่ให้เราไปทำมุอซิยัตและเป็นตัวที่เรียกร้องดึงดูด ให้เราได้ทำการตออัต นะตัวเนี้ยตัว ยังอยู่ในจิตใจ เนาะถ้าพอซาที่ทำบาปเนาะขี้คลานที่จะทำการตออัตเนี่ย อีโนเบอเรานี้เบอตายลาวพี่น้องนะถ้าเสียชีวิตไปแล้วพันนัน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  ประการถัดมาเมื่อเรานึกถึงความตายอยู่สม่ำเสมอนี่ยุสตะฮับบุลอิสติอดาดูลาฮูบิตเตาบะห์ประการที่สอง สุนัตให้เราเตรียมพี่น้อง กับความตายนั้นเตรียมอะไรไว้ก็คือบิตเตาบะห์ ด้วยการเตาบัต สุนัตให้เตรียมตัวไปความตายด้วยการเตาบัตตรงนี้นี่คือตัจญะดีดีฮะ ตัจญะดีพี่น้องมัมบะรูวีกันดียอนี่คือเตาบัตแล้วเตาบัตลาวเตาบัตแล้วเตาบัตลาว อันนี้สุนัต แต่ถ้ารู้ชัดๆว่าทำผิดทำบาปอยู่นี่เนาะ ไอ้นี่ไม่สุนัตพี่น้องวาญิบเลยจะต้องเตาบัต นี่มันสองกรณีอยู่เนาะ ถ้าเราทำบาปอยู่เรารู้ดีไอ้นี่วาญิบจะต้องตอบัต แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราทำผิดเราทำบาปนี้ อันนี้สุนัตก็ให้เราตอบัตในบาปของเราที่เราไม่รู้ เนี่ย ถึงใครพี่น้องที่ดีเลือนเอาลาว่าเพื่อนวัลมารีดนี่เอาลาบิซาลิก นะคนป่วยคนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยไอ้นี่นี่เหมาะสมที่สุดพี่น้อง ในการที่จะทำการตอบัต ไม่ใช่เจงนั้นพี่น้องนะแต่ว่าเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคนั้นเป็นโรคนี้โนเป็นโรคโนเนี่ย ก็คือการตอบัตนี้นะเอาลาดีเลิศที่สุด เอาเสียเลยนะพี่น้องการเจ็บป่วยของเรามีสองลักษณะ นะหนึ่งก็คือ ผู้ป่วยที่ นะ มีความหวังว่าจะหาย เราไปเยี่ยมพี่น้องเนาะนะสุนัตให้เราไปเยี่ยมมารีดนี่อียาดาตุนมารีดที่มุสลิมนี่นบีว่า นะจนกระทั่งว่าเพื่อนเป็นโรคตาแดงนี่พี่น้องโรคเล็กๆน้อยๆนี่ก็สุนัตให้เราอียาดะเนาะไปเยี่ยม ดูอากานาว่าพี่น้องจำอยู่แล้วเลยเนาะ นะก็คืออัสอัลุลลอฮัลอาซีมร็อบบัลอาชินอาซีมอัยยัชฟียากาที่ว่านั่นเนาะ ดูอาบทนั้นแหละ ท่านนบีบอกเช่นไรพี่น้องกอลันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมัลอาดามารีดอลลัมยะฮดุรอายาลุฮู ใครที่ไปเยี่ยมคนป่วยที่ไม่ถึงอายัน นะฮะเกกัดนั่นเนาะไม่ถึงอายันที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนด ฟากอนอินดะฮูซับอะมารอติลเลอ่านดูอานี้7ครั้งพี่น้อง7ดู อัสอัลุลลอฮัลอาซีมร็อบบัลอารชิลอาซีมอัยยัชฟียากานีซับอะมารอติน ให้ได้7ครั้งเนาะ เนี่ย บางทีเราไปเยี่ยมผู้ป่วยที่โรงพยาบาลไปเยี่ยมที่บ้าน เพราะฉะนั้น7ครั้งนี้อิลลาอาฟาฮุลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลามิงซาลิกัลมารด ถ้าไม่ถึงอายันพี่น้องที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดโดยซาบับดุอานี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้หายนะพระทางเราไปขอดุอาตะวันตักดีมตรงกับยาปบยาฮะพี่น้องหาย เนี่ย บางทีมองเขาวิจัยไม่ถูกวิจัยไม่ถูกพี่น้องว่าไม่รู้ว่าจ่ายยาอะไรโรคอะไรโดยซาบับเราไปอ่านดุอานี้ให้7ครั้ง5พบกับยา ซึ่งทั้งหมดจะนำไปสู่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้หายจากโรคภัย ดังกล่าว แต่ถ้าว่าเป็นคนป่วยประเภทที่สองพี่น้องหมดหวังว่าจะหายแล้ว นี่ ไอ้คนที่ทราบว่าหายพี่น้องเนาะนะเราก็ไปเติมเต็มให้ก็แล้ว เอาเลยถ้าเราประเมินนี่โมว่าไม่แล้วไปก็ไม่เกินเดือนนึงแล้วไม่เกิน2 เดือนโรคนี้นี่หมดหวังว่าจะหายแล้ว ถ้าเป็นโรคลักษณะเช่นนี้พี่น้องเราไปเยี่ยมปั๊บหนึ่งก็คือเราจะต้องรณรงค์ให้ผู้ป่วยดังกล่าวนี้มีการตอบัต หาเล้งมาแหละพี่น้องเดี๋ยวคนคายว่าอีมันมาถึงบอกฉันในตอบัตให้หมากนะว่าเชงไอ้ฉันตายไว้ไม่ใช่พี่น้อง สมมติเราป่วยก็จริงเนาะเราตัวเราเองพี่น้องเราคายเจ็บคายได้ป่วย เมื่อว่าไม่ให้เลยบางยี่นี่3 เดือนก็ ถึงเพื่อนมาถึงเยี่ยม มันบางต้นตอบัตให้หมากโอ้ต้นนี่มันเชงนั่นนะ เราต้องยอมรับพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์ช่วยสะกิดช่วยเตือน หนึ่งก็คือภารกิจของเราพูดคุยให้เขาได้เตาบัต เนี่ยคนที่รักจริงพี่น้องของจริงไปถึงปั๊บไม่ใช่เชง นะฟาร์มปิดฟาร์มบาปอะไรต่างๆพยายามเคลียร์ให้หมดนะด้วยการเตาบัต สองพี่น้องเลยก็ให้เราในวาซียัต บอกให้ผู้ป่วยดังกล่าวนี้ได้วาซียัตสั่งต่อครอบครัวให้มีการโซบาให้มีการอดทน เนาะถ้าหากเราจากไปจากโลกนี้นี่โลกเฮอนะเมียเฮอว่าไปเลยเนาะ นะต้องโซบาต้องอดทนอย่าที่รำพึงรำพันพันนันพันนูพันนี้เนาะ เราไปแนะนำให้เขานี้ได้สั่งเสียต่อครอบครัวให้เรียบร้อย การที่สอง ประการที่สาม ตะซีนุซอนบิลละ ประการที่สามเมื่อไม่มีความหวังว่าจะหายแล้วพี่น้อง ให้มองในแง่ดีฮุสนุซอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มองเช่นไรพี่น้องมองถึงเนียมันอัลลอฮฺรอห์มันอัลลอฮฺมากกว่าอาซับ เอ้ยอัลลอฮฺอภัยให้และอัลลอฮฺทรงโปรดบาปให้และอัลลอฮฺผู้ทรงเมตตาเนาะ ก็เรียกว่าให้รอยาเนี่ย หวังความเมตตาของอัลลอฮ์ให้มากกว่าโคฟการกลัวอาซับของอัลลอฮ์ ผิดกับคนเราที่ช่วงบ่ายๆพี่น้องลาไปเลี้ยงนี่เนาะต้องเลี้ยงให้เขากลัวอาซับ มากกว่ารอห์มัตความเมตตาของอัลลอฮ์ โอ้ยทนไม่ได้เลยทำไม่ทำมายังอาซับพันนันโทษพันนัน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  แต่เพราะว่าเป็นโรคเจ็บไข้ได้ป่วยกลายเสียชีวิตพี่น้อง ไปเลี้ยงให้เขามีความสุขมีความหวังจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากกว่าเลี้ยงถึงเรื่องโทษท่าน นี่เราไปเลี้ยง บางทีสลับตำแหน่งเสียพี่น้องอะเปื่อนเจ็บลอยๆนะอีไปดีไม่ไปดีห่อต้นพันนี่ก็ต้วนอาซับเซ็ตตโนทุบในกูโบ เรียบร้อยพี่น้อง ไม่ต้องเลี้ยงเหลียวอาซับตึงโทษอาซับรุนแรงไปเลี้ยงว่าโอ้ต้นตอบัตตาไม่ผืออัลลอฮ์เมตตาสวรรค์ของอัลลอฮ์ นะรอห์มัตของอัลลอฮ์ตาลามากมาย นี่คือมารยาทนะอีกข้อหนึ่งข้อที่สาม ข้อที่สี่พี่น้องนะชายให้ผู้ป่วยดังกล่าวแต่งตัวให้สวยให้งามใส่น้ำหอมให้เรียบร้อย เหมือนดังเราไปละหมาดวันศุกร์ เนี่ยบางคนพี่น้องเคยได้ยินข่าวมาเยอะอีมันรู้เหมือนจีตายนั่นเลยว่ะ แล้วแต่มันอาบน้ำแต่งตัวใส่เสื้อสวยเรียบร้อยว่าถ้าไปงอม เนี่ยเป็นรายการอามารยาทข้อที่สี่พี่น้องแนะนำคนป่วย ลูกหลานไกลๆโรเลวพระเมินว่าอีปะชานมาชานน่าจะไม่โรดเลยแหละเนาะอยู่ได้กันนะว่าไม่กี่วันพยายามแต่งตัวให้เขาสวยๆงามๆเนี่ยอาบน้ำทาแป้งไงหอมใส่จุดให้สวย จุดไม่งามๆเหมือนดังเราไปละหมาดวันศุกร์นั่นแหละพี่น้อง นี่เห็นว่าพอเมโรนะเจ็บกายได้ป่วยเหลือเสื้อรายตัวไหนก็เราใส่ตัวนั้นเลยว่าเดี๋ยวซักหัวมันซักโครกพี่น้องนะ ตัดไปเลยพี่น้องนะไม่ให้ความว่าตาพระเมินเหลือหมดหวังว่าจะหายตามอาดัดเนี่ย ชุดในไม่ชุดในสวยไม่ความว่าแต่งให้สวยๆเพราะเขาสิ้นสภาพไอ้เขาสิ้นชีวิตไปพี่น้องในสภาพเช่นนั้น เกลี้ยงสะอาดสวยงาม เนี่ย และ ชายให้อ่านกุรอานและซิกรนะข้อที่ห้า วางวางปลาวางวางมาโนนะเนี่ยถึงหรือกับปันปืออีไปมัสยิดกับเพื่อนก็ไม่ได้เลยโนเอาซิกรเสียอ่านกุรอานถ้าพออ่านได้โนอ่านไม่ได้เลยก็ช่วยซะเบข้าว ซิกรเจ็ดเบิร์นนั้นปะได้เลยไหมล่ะว่าไปเลยโน โบลังทำให้ก็โนโบลังเหล่าเลยโนแต่เราก็ทำเอาเองเสียก่อน แนะนำให้เขาอยู่สละวนอยู่กับอิบาดัตตรงนั้น สุดท้ายพี่น้องอาดับมารยาทข้อที่6เนี่ย พยายามเล่านิทาน คนที่อาลิมคนที่ซอเลห์คนที่ดีๆนิทานอะไรดีๆฮิกายัตต่างๆเนี่ย นำมาเล่าเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ป่วย เนี่ยนี่ทั้งหมดพี่น้องครับก็คือ ตอนที่เราประเมินแล้วว่า เขาต้องไปนาแล้วนะไม่ถอยหลังแล้ว นะ ใกล้ที่จะเสียชีวิต